สวัสดีครับ ผมแนป Retrospect เอ้ย ไม่ใช่นะครับ ผมกล้าเองครับ ก็มาเจออีกครั้งนะครับ วันนี้วันเอ่อวันที่ สามสิบ แล้วก็สิ้นเดือนนะครับ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเผลอแป๊บเดียวเข้าสู่ธันวาคมแล้วครับ เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปี อะไรที่มันเราทำไปแล้วมันสำเร็จก็ดีใจไป อะไรที่มันยังยังไม่สำเร็จก็เอาให้เสร็จในปีนี้นะครับ ก็ เอ่อผมมาในนามแนป Retrospect เอ้ย พอแล้ว <laughs> พอดีผมมันยาวมันเป๋มันมันเหมือนพี่แนปเขานะครับก็โอเคก็วันนี้ พูดอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกขออภัยเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ไม่ทันนะครับ ทั้งเกมฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ทั้งเกม ยู เอฟ่า Champions League แต่ถึงแม้ถ้ามันทันเนี่ย แฟนๆ ก็คงได้ด่าอยู่ดี เพราะว่าผมน่าจะผิดหมดแน่ๆครับ เพราะว่าตั้งใจมั่นใจว่า True Bangkok จะถล่ม Lion City Sailors สุดท้ายชนะแค่ หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็คิดว่า เอ่อ สโมสรจากตุรกีครับ กาลาตาสรายเนี่ยเขาจะชนะแบบใส่สะอาดเลยใส่แมนยูเออ ก็กลับมาตีเสมอได้ช่วงท้ายเกมเป็น สามสาม นะครับ ทั้งที่แมนยูเนี่ยน่าจะเป็นผู้กำชัยมากกว่า เพราะว่ายิงประตูได้มากกว่าช่วงแรก แล้วก็มาโดนยิงตีเสมอตอนช่วงท้ายนะครับ ก็ดีแล้วครับผ่านไปนะฮะเพราะมองแบบนั้น แต่วันนี้ครับมียูโรปาลีกมาฝากกันนะครับหนึ่งคู่พอเลยตัวเดียวเต็งๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพูดถึงเรื่องของบุรีรัมย์หน่อยเพราะว่าพวกเขาดูจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในเกมกับเจอเชียงเมื่อวานนะครับ ก็เหมือนเดิมครับฝากและฝากแชร์เหมือนเดิมครับฝากติดตามหน่อยกับส่องไกลส่องไกลสตอรี่แล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับยังอยู่เหมือนเดิมครับอาจจะมี ขาดขาดหายหายบ้างนะครับ แต่ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งเองก็ติดภารกิจเยอะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาอัดก็เลยพลาดท่าเองจะพยายามคือมันจริงๆอ่ะเอาตามทรงผมควรจะอัดตอนเช้านะครับ แล้วก็จะได้มีเวลาพูดคุยประเด็นของเมื่อคืนก่อนเนี่ยมันจะได้อัปเดตหน่อย แต่ผมเลือกจะอัดตอนกลางวัน เพราะว่ามันจะได้ทำอัดไปด้วยทำอะไรบางอย่างไปด้วย เช่นขับรถอย่างเงี้ยครับ หรือว่ามี activity บางอย่างเกิดขึ้นก็เลยชอบที่จะอัดตอนกลางวันบางครั้งเนี่ยพออัดกลางวันเนี่ยเราไม่อยู่ในพื้นที่ที่พร้อมจะอัดก็เลยเรียบร้อยครับ บางวันก็พลาดไปก็ขออภัยด้วย ก็วันนี้นะครับมี เอาเรื่องของทีมเจ้อเจียงกับบุรีรัมย์ก่อนเนาะสงสารน้องเลออนเจมส์นะที่แบบโดนเต็มๆเลย แม่งเจ้าหน้าที่ทีมซัดเต็มท้ายทอยเลย มึงต่อยไม่แม่นไม่พอมึงต่อยจุดตลกอีกต่างหากหรือว่าก็อีกแบบนึงคือมึงต่อย กะเอาเจ็บหนักเลยเพราะว่ามันโดนท้ายทอยมันอันตรายมากนะครับ จุดที่มันอันตรายเวลาเล่นกีฬาชกมวยคือขมับ ใต้คางแล้วก็ท้ายทอยเนี่ยซึ่งในภาพถ้าเกิดใครได้ดูเกม ใครได้ดูเกม เอ เอฟ ซี Champions League ที่บุรีรัมย์ไปแพ้เจ้อเจียงเนี่ยจะเห็นว่าช็อตที่น้องโดน โดนไอ้สตาฟทีม เจอเจียงอัดเข้าไปเนี่ยมันคือตรงท้ายทอยนะครับซึ่งมันอันตรายมากก็ สโมสรออกมา take action เรียบร้อยครับว่าในเรื่องของการลงโทษมีการ โพสต์รูปภาพที่เห็นได้ชัดเจนว่าการกระทำของฝั่งเจ้อเจียงไม่เหมาะสมเนี่ยโพสต์ลงใน Instagram ในช่องทางโซเชียลเลยครับเห็นชัดเจนว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรและแถมเป็นภาพนิ่งด้วยดังนั้นเนี่ยคมชัดแน่นอนครับหน้าใครเป็นหน้าใครเห็นหมดจับเอาภาพนิ่งเนี่ยมา มา snap ต่อกันเป็นภาพวิดีโอมันก็เห็นภาพชัดเจนชัดแจ้งชัดแจ๋วเลยว่าเขาทำผิดจริงๆโอ้โหแบบ เชี่ยคือโหดมากเราเห็นในแค่คลิปไงเราดูในเกมเงี้ยก็ดูเลวร้ายในแบบนะพอมาดูภาพนิ่งมันชัดมากนะครับก็ ก็ตรงนี้ครับผมเชื่อว่าเจ้อเจียงน่าจะโดนปรับอ่วมแน่นอนนะครับกับการกระทำครั้งนี้แต่ ผมว่ายังไม่มีน้ำหนักมากพอที่ เอ เอฟ ซี จะเปลี่ยนโทษจากการที่เป็นสามแต้มของเจ้อเจียงกลับมาเป็นสามแต้มของเดิมผมว่าเป็นไปได้ยากนะครับไม่น่าเกี่ยวข้องกันเพราะมันเหตุการณ์ที่ ก็เกิดขึ้นในเกมจริงแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นผมว่าน่าจะไม่ไม่ถึงกับต้องเปลี่ยนเป็นสามแต้มของทีมผู้มาเยือนนะครับคงจะเป็นแค่การปรับปรับแบบจริงจังมากกว่าเพราะว่ามันมีผลกับผู้อื่นไงเวนฟอร์เรสโคฟูเองหรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมแบบเมลเบิร์นเองก็ยังเข้ารอบอยู่ในเกมสุดท้ายด้วยดังนั้นเนี่ยผมว่ามันน่าจะยัง ยังไม่ถึงกับต้องต้อง ต้องตัดแต้มกันหรือว่าต้องเพิ่มแต้มกันนะครับก็เดี๋ยวดูแหละว่า action จะออกมาเป็นอย่างไรอีกเรื่องนะครับอีกเรื่องก็คือ จะพูดถึงวันนี้ลิเวอร์พูลนะครับจะเจอ กับทีมหนึ่งที่ก็ต้องบอกว่าเฮ้ย ผลงานตอนนี้ก็ อาจจะ มีความคาดหวังได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่เจอลิเวอร์พูลชั่วโมงนี้ก็ ไม่แน่เหมือนกันละกันเนาะก็คิดว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลนะครับจะต้องมีโปรแกรมสำคัญในศึกฟุตบอลยูเอฟ่ายูโรปาลีกก็ตอนนี้มีเก้าแต้มจากสี่เกมถ้าเกิดชนะเกมนี้คือ happy ending จบข่าวแน่นอนนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรกับคืนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยพวกเขา จะไป พบกับ อ่า ลืมชื่อเห็นไหมเนี่ยมันจะนึกไม่ออกเนี่ย ลิเวอร์พูล เตะเจอ แอล เอ เอส เค Linz เออนึกชื่อตั้งนาน Last Linz เออครับถ้าออกเสียงตามที่ผู้เป็นความเชี่ยวชาญในเมืองไทยเขาพูดกันพูดเขา Last Linz นะครับ แอล เอ เอส เค นะครับก็เอ่อไม่พูดถึงข้อมูลของฝั่ง Last Linz เพราะไม่รู้ครับ <laughs> สารภาพเลยไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่รู้จริงนะครับแต่จะพูดในแง่ของข้อมูลของทีมทีมฝั่งลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลเนี่ยกองกลางก็ยังเจ็บเหมือนเดิมแต่ผมว่าเกมเนี้ยเขาจะให้กองกลางเซตแบบแปลกๆเอ่อจะเป็นเอนโดจะเป็นกาเฟนเบิร์ช แล้วก็อีกคนนึงเนี่ย เดี๋ยวขอเดาหน่อยว่าเป็นใครดีแต่ก็ อาจจะไม่น่าใช่เคอร์ติสโจนแล้วว่าเกมเจอซิตี้ไม่เล่นไม่ดีอ่ะก็อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้เอลเลียตอะไรเงี้ยเออฮาวิเอลเลียตก็ได้หรือจะเป็นเออสักคนเนี่ยแต่ว่าชุดกลางจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัดที่สุดจากเกมเจอซิตี้นะครับส่วนอื่นๆเนี่ยก็มีปรับนิดหน่อยโคดี้กักโปอาจจะได้มานะครับจะเป็นเอ่อดีอาร์สก็ออกสตาร์ตตัวจริงไปเลยนะครับแล้วก็จะมีเบนโดกดาวรุ่งอีกคนหนึ่งที่ปั้นขึ้นมานะครับก็คงจะเป็นประมาณนี้แต่เกมรับเนี่ยคงไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะนะครับเกมนี้ผมว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะยิงแบบใสปิ๊งใสแจ๋วเลยคืนนี้จัดหนักจัดเต็มเต็มระบบแน่นอนผมเชียร์ลิเวอร์พูลขาดใจเลยว่า ยิงกันไส้ไหลแน่ๆนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยต้องการจะพักผ่อนในเกมสุดท้ายจะได้ไม่เหนื่อยหนักมากนะครับเข้ารอบชัวร์แล้วเนี่ยค่อยว่ากันไปในรอบต่อไปผมว่าผมเชียร์ลิเวอร์พูลได้ขาดใจอาจจะยิงไม่ถึงอาร์เซนอลหรอก นอนว่าเก่งเกินยิงเรามา หกศูนย์ เนี่ยคงจะไม่ถึงแต่ผมว่ามีสามได้มีสามมีสี่ได้เลยผมเชียร์นะครับก็ไม่ดีไม่ดีอาจจะให้นูนเยสลงมาเรียกความมั่นใจเพิ่มหน่อยพักหลังนี้ไม่ค่อยเข้าเลยนะครับก็ไม่แน่นะหลังจากไปมีปากเสียงกับทางเป๊ปกวาร์ดิโอล่าอาจจะมีแรงขึ้นมากขึ้นกับเกมนี้อ่ะประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์เหมือนเดิมส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันใหม่ไม่แน่ใจว่ามีเกม Friday Night ไหมถ้ามีก็จัดให้แน่นอนนะครับจัดไปสวัสดีครับ